ผมยืดตรงแล้วตัดให้ทุยได้ไหมนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ ลูกค้าลูกค้ายืดผมมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยอยากได้บอกอยากได้ว่าทรงสั้นเหมือนเบนดี้แบบนี้เนาะทุย
ใช่ ใช่ค่ะอยากเปลี่ยนลุคอะค่ะอยากได้เป็นผมสั้นข้างหลังทุย
ๆอืม อ่าผมลูกค้าก็ยาวหน่อย
ๆใช่ค่ะแต่ว่าค่อนข้างที่จะรีบค่ะไม่เอ่อไม่มี
อ่า
volume
ไม่มี volume เพราะว่าเรายืดตรงมาลูกค้ารู้จักเราช่องทางไหนอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ อ่า search เจอใน TikTok ค่ะ
ใน TikTok เนาะแล้วก็เลยเข้าไปส่องก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วไปชอบตรงไหนของช่อง
ชอบ ชอบทรงผมค่ะตัดออกมาแล้วชอบเลยค่ะแบบนี้เลยที่อยากได้
แบบนี้เลยที่อยากได้ใช่ไหมก็คือเราเราเข้ามาตัดบ้างก็ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าอยู่ไกลไหมอะคะ
ไม่ไกลค่ะอยู่วัดเจดค่ะ
ปเจตในมหาชัยเรานี่เองแต่ก็จริง
ใช่ใช่ค่ะ
ๆ แล้วร้านตัดผมสั้นๆทุยๆหลายคนก็จะหาในกรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆหาแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าเจอเจอร้านนี้เลยมาลองร้านนี้ก่อนค่ะ
เลยมาลองร้านนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วลูกค้าถูกใจไหมนะ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจเนาะแล้วถ้ามีใครกำลังอยากตัดผมสั้นอยากแนะนำยังไงคะ
แนะนำเข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะถูกใจแน่นอนละเอียดมากค่ะ
เหมือนที่ได้ฟังจากคนอื่นว่าละเอียดมากตัดแล้วเหมือนตัดทีละเส้นเลยใช่ไหมมาเจอของจริงแล้ว
ละเอียดจริงๆค่ะ ละเอียดจริงๆค่ะ
ค่ะโอเค ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ